ซื้อของ เบียร์ มารีวิวเวฟเร็ว ไปอธิบายบอมึง มาเร็ว เอาอันนี้รีวิวเมท100ครับของ เบียร์ มาเร็วบอกอธิบายให้ทางนี้เร็ว
โอ้ยเอ็ดมาหลาย
เอาเบิ่งกัน เอาใส่อาร์เมเนียม2 นิ้ววะเนี่ย
2 นิ้ว2 นิ้วครับ
ของอย่างของเว็บ
ของเรียบร้อย10ครับ
ว้าวมีคัดเบือหน่อยเมท100มีคัดมือเลย คาดของเบียว เบียวอาร์เบียว100โอ้ใส่โชคไม้พร้อม ดูอะสวยปะ เบมโบนาครับ
<laughs>
เบมโบ
กระจกลอยผ่าได้เลยครับ
จงจง
<laughs>
อย่างอีกดุมนาไล่เบาถอดดิสเบรกออกครับ ถอดปั๊มเบรกออก โอ้คัด คูเยี่ยมเฮดซิ่ง ว้า ขาเกียร์ยังไงขาเกียร์ลูกตีน โอ้โคตรเท่เลยว่ะ
พักเท้าเราอยู่หาจอครับพักเท้าเราอยู่หาจอ
ทีมงานจะมาหาเฮา อันนี้ก็ VR ครับเป็น VR ช่างหนุ่ม เบิ่งโอ้ใส่ขอบโล่ เดิมๆนะครับ ไอตูในตูเป็ดของตัวเก่าแต่ว่ามาใส่เป็นของตัวใหม่อ่ะ กาเป็นมันแตกเลยตัวนี้มาใส่ เครื่องเดิมๆนะครับ คาบูอินโป เดิมๆได้170บวกครับโอ้
เมียดดูดดักพี่เอา
เฮ้ย สลัดเบียกหายมาเกือบช่วยเลยนี่ดีกว่าอยู่อะ โอ้คาบูเดียดอีกเอา เอ้ คาบูเดียดคอลีดังอะเบียร์
ผลิตเม็ด 11
เมตองเดีย
ดูดดักพี่อา
ดาวพีอาร์เลย สุดยอดสุดยอด โอเคครับ จบแค่นี้ครับ